بسم الله بسم الله.
สนับสนุนโดย บริษัทดาน่าบริการฮัจญ์และอุมเราะห์ คลีนสแควร์ สถาบันเรืองฤทธิ์ดูแลการออกแบบเรื่องทรงผม บริษัท บี บี แพลน จำกัด ไก่สดคุณน้อง โรงแรมเซนพัฒนาการ ดีวันชาบู แปดริ้ว เลแคทเทอริง ชาหอม รามคำแหง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ขออัลลอฮฺทรงคุ้มครองตัวผมและก็ตัวท่าน ให้เรานั้นได้รับเนียมัตในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ในการได้รับความคุ้มครองกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ ชีวิตของเราก็ต้องบอกว่าทุกวินาทีทุกนาทีเนี่ยเราต้องไม่ลืมอัลลอฮ์ เพื่อที่เราจะได้เป็นเบาที่มีการชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์เสมอ นะครับรายการฮาฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮาฟิซโลกนะครับทุกเช้าวันเสาร์ทางสถานียตีมทีวีนะครับผมอับดุลฮามิดดาราชัยก็กลับมาพบกับท่านนะครับนำเสนอและพูดคุยในเรื่องของอัลกุรอานโดยเฉพาะในเรื่องของนักท่องจำกุรอานและกิจกรรมการทดสอบท่องจำอัลกุรอานก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเมื่อคืนในรายการ ระดมทุนกับการสร้างโรงเรียนบ้านรักกุรอานนะครับก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมกันบริจาคหรือพี่น้องที่ยังไม่ได้ ร่วมบริจาคก็เป็นกำลังใจกันในเรื่องของดุอานะครับให้กำลังใจกันแล้วก็วันนี้นะครับโรงเรียนบ้านรักอัลกุรอานก็จัดกิจกรรมในช่วงเช้าตั้งแต่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ก็คือ เก้าโมงเช้าหรือ สามโมงเช้าแล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับจนกระทั่งถึงละหมาดอัสรีนะครับถ้าหากว่าท่านพี่น้องที่มีภารกิจอยู่แถวมินบุรีหนองจอก ก็จะแวะเวียนมาเยี่ยมกันได้ซอยหทัยราษฎร์ห้าสิบนะครับเรามีกิจกรรมการเสวนามีการ พบปะแล้วก็ฟังในเรื่องของคุณค่าของอาลุลกุรอานจากดรอนัทอมตยกุลแล้วก็มีอาหารบริการเลี้ยงฟรีนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยเช้าวันนี้เป็นเช้าที่เรียกว่า มีความสำคัญอีกหนึ่งวันในรายการของเราก็คือ เราได้รับเกียรติจากผู้ที่มีความรู้นะครับแล้วก็เป็น คนหนุ่มนะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ พูดแล้ว ต้องบอกว่าคนฟังเนี่ย โดยเฉพาะ มุสลิมะเนี่ยบอกว่าอาจารย์คนนี้พูดไม่แรง แล้วก็พูดแล้วฟังเข้าใจง่ายแล้วก็มีวิธีนำเสนอให้เห็นภาพว่าอันนี้นะหลักการเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบนี้เหมือนฟังแล้วหยิบและจับต้องไปปฏิบัติได้นะครับวันนี้รายการฮะฟิซอัลกุรอานสานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮะฟิซโลกนะครับเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ชูโกตดานิสมันนะครับก็ขออนุญาตเริ่มเช้านี้ด้วยกับการ ฟังสิ่งดีๆจากท่านนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ครับบิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วันสลาม
ครับก็มาพบกันในยามเช้านะฮะกับ รายการฮาฟิซกุรอาน
ครับ
นะครับสานฝันเด็กฮาฟิซนะฮะผมก็เป็น เป็นหนึ่งในคนที่อยากจะอยากจะสานฝันนั่นเหมือนกัน นะฮะว่าอยากจะอยากจะเป็นฮาฟิซนะ
อินชาอัลลอฮ์
วันนี้วันนี้เราได้ได้ ได้ได้ทำเรียนมานะฮะได้เรียนเรียนรู้ในทางเรื่องของวิชาการศาสนาแล้วก็สิ่งที่สิ่งที่เราสัมผัสได้นะพี่น้องสิ่งที่นักวิชาการทุกท่านเนี่ยสัมผัสได้ก็คือ การเรียนเนี่ยถ้าหากว่าเราได้ไปเรียนหลังจากที่เราได้เป็นฮาฟิซเนี่ย การเรียนจะง่ายมาก นะและเราก็จะสามารถสามารถต่อยอดได้อย่างดีและสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่บรรดาบรรดานักวิชาการบรรดามาชายิคบรรดาคณาจารย์ทั้งหลายในในในต่างประเทศเนี่ย มีความต้องการนะคือแน่นอนนะเขาต้องการคนที่ท่องจำหลักฐานแล้วก็ไปเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้ จึงเล็งเห็นความสำคัญของ การท่องจำกุรอานนะสำหรับนักเรียนที่ จะไปเรียนต่อยอดในเรื่องของเรื่องของวิชาการศาสนาพี่น้องครับบางครั้งบางครั้งเราเราไปเรียนแล้วเนี่ย การการค้นคว้า การ ต่อยอดในเรื่องของหลักฐานเนี่ยมันมันไม่เข้ามาในหัวเราเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราไม่เคยท่องจำหลักฐานไป ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยให้บรรดาซอฮาบะห์เอาเอาใจใส่กับกับอัลกุรอานตั้งแต่ตั้งแต่ในช่วงแรกๆนะฮะ ช่วงแรกของการเผยแพร่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนบีให้ ให้บรรดาซอฮาบะห์บันทึกบันทึกกุรอาน มีทั้งการบันทึกใน ใน การเขียนมีทั้งการท่องจำแล้วท่านนบีได้สั่งบรรดาซอฮาบะห์ว่าอย่าเขียนอย่างอื่นยกเว้นกุรอาน อันนี้คือในช่วงแรกๆนะครับพี่น้องเป็นระยะหนึ่งอย่างยาวนานจนมาถึงมาถึงระยะเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่กลัวไม่กลัวว่ากุรอานจะไปปนกับอย่างอื่นท่านนบีก็อนุญาตในการบันทึกสิ่งอื่นที่ไม่ใช่กุรอาน ก็คือบันทึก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 หะดีษ และบรรดาซอฮาบะห์ก็ทำการทำการบันทึกมาจนกระทั่ง มาถึงเราทีนี้สิ่งสิ่งที่สำคัญ ที่สุดเนี่ยก็คือการ การท่องจำแล้วก็ไปทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราได้ ได้ทำการท่องจำพี่น้องถ้าหากว่าเราเราเรานึกในสงครามอุฮุดเนี่ยสงครามอุฮุดที่ มุสลิมกองทัพของมุสลิมได้ได้เพลี่ยงพล้ำหลังจากที่บรรดาพลธนูได้ลงจากภูเขาที่เราเราเคยได้เรียนรู้กันนะในสงครามอุฮุดเนี่ย แต่ที่ประเด็นที่จะเอาก็คือตรงนี้คือเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จสิ้นสงครามแล้วเนี่ยแล้วท่านนบีจะทำการทำการฝังบรรดาชูฮาดะห์ชูฮาดะห์คือคนที่เสียชีวิตในสมรภูมิในสงครามศาสนา ท่านนบีก็ถาม ถามคนที่รู้จักกับคนที่เสียชีวิตนะถามว่า เอาสองคนนี้เนี่ยใครใครท่องจำกุรอานมากกว่ากัน เวลาท่านนบีรู้ว่าคนนี้ท่องจำมากกว่าท่านนบีเอาศพคนนี้เนี่ยเอาไว้ทางด้านหน้า นะเหมือนกับคนที่ท่องจำกุรอานเนี่ยได้รับการยกเกียรติทั้งในตอนที่เขามีชีวิตแล้วก็ในตอนที่เขาได้เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ในยุคที่ท่านอุมัรบินคอตตอบได้ได้ทำการ ได้ทำการเป็นเป็นคอลีฟะห์นะ อุมัรบินคอตตอบได้ได้บอกบอกกับบรรดาบรรดาสาวกของท่านบอกว่า พวกเจ้าไม่เคยได้ยินหรือว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าอินนัลลอฮะยัรฟะอุบิฮาซัลกุรอานอักวามันวะยะฎออุบิฮิอาคารีนแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกระดับ ยกเกียรติด้วยกับกุรอานเล่มนี้เนี่ยด้วยกับกุรอานอันนี้เนี่ยนะกลุ่มชนหนึ่งแล้วก็ได้ทำการ เอาคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย ลงต่ำลงด้วยกับการไม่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 เอาใจใส่กับกุรอานเล่มนี้เนี่ยคือไม่มีการไม่มีการให้เกียรติกุรอานเล่มนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นการเอาใจใส่กับกุรอาน คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ ส่งเสริมบรรดาซอฮาบะห์ แล้วก็ได้กระตุ้นบรรดาซอฮาบะห์ให้มีการทำความเข้าใจและอีกหนึ่งในสิ่งที่ที่บรรดาซอฮาบะห์ได้มีความมั่นใจในการเอาใจใส่กับกุรอานเนี่ยก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนานะฮุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซุนแท้จริงเราได้ประทานกุรอานลงมาแล้วเราจะเป็นผู้ที่ปกปักรักษากุรอานเอาไว้ วันนี้เนี่ยนะพี่น้องการเอาใจใส่กับการท่องจำกุรอานเนี่ยใน หลายๆประเทศ มีการเอาใจใส่กันอย่างมาก แล้วก็ มีการ ทำโรงเรียนท่องจำกุรอานเพื่อให้เด็กๆท่องจำกุรอานหนึ่งในสิ่งที่เขาเห็นความสำคัญก็คือ ผลบุญที่เขาจะได้ นะผลบุญที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้บอกไว้สำหรับคนที่เอาใจใส่กับการกับการเรียนรู้อัลกุรอานกับการเอาใจใส่กับ กับ อัลกุรอาน ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้เปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบคนที่คนที่อ่านกุรอาน กับคนที่ ไม่อ่านกุรอานนะท่านนบีได้ได้เปรียบเทียบคนอยู่สองกลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งคือมุมินผู้ที่ผู้ที่มีศรัทธาอีกกลุ่มนึงก็คือคนมุนาฟิกท่านนบีได้บอกว่ามัซลุลมุมินอัลลซียักรออุลกุรอานกะมะซลิลอุตรุจญะ ท่านนบีได้บอกว่าเปรียบเปรียบเทียบมุมินที่อ่านกุรอานเนี่ย เป็นมุมินนะฮะเป็นผู้ที่มีศรัทธาแล้วอ่านกุรอานด้วย ท่านเอาเปรียบเหมือนกับเหมือนกับผลไม้ชนิดหนึ่งอุตรุจญะเนี่ยคือคล้ายๆคล้ายๆกับลูกมะนาวนะอาจารย์ที่มันมีความมีทั้งความหอมมีรสชาติดีท่านนบีว่ารีฮุฮาฏอยยิบวะตอมุฮาฏอยยิบ ท่านว่ากลิ่นก็ดีแล้วก็รสชาติก็ดีอันนี้คือมุมินที่มีการอ่านกุรอานแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าวะมะซะลุลมุมินอัลลซีลายักรออุลกุรอาน กะมะซะลิตตัมเราะห์ แล้วท่านนบีก็เปรียบเทียบมุมินอีกกลุ่มหนึ่งคือมุมินที่ไม่อ่านกุรอาน เปรียบเสมือนอินทผลัม นะอินทผลัม ลารีฮะลาฮาวะตอมุฮาฮุลที่ไม่มีกลิ่นแต่ว่ารสชาติดี เพราะนั้นพี่น้องฮะท่านนบีจึงบอกกับเราให้เรารู้ว่าคนที่มีกุรอานอยู่ในใจเนี่ยทั้ง ทั้งรสชาติก็ดี ทั้งกลิ่นก็ดีแต่สำหรับคนที่ไม่อ่านกุรอานจริงอยู่เขาเป็นผู้ที่มีศรัทธานะแต่ในการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยไม่เอาใจใส่กับกุรอานเลย ก็เหมือนกับเหมือนกับคนที่อะไรฮะเหมือนกับอินทผลัม นะไม่มีกลิ่นแต่ว่าแต่ว่ารสชาติรสชาติดีแล้วท่านนบีก็เปรียบเทียบคนมุนาฟิกวะมะซะลุลมุนาฟิกอัลลซียักรออุลกุรอานมะซะลุรรอยฮานะ เปรียบคนมุนาฟิกคือคนที่เป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกนะ ที่อ่านกุรอานคือมุนามุนาฟิกเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ให้พี่น้องเข้าใจก่อนว่ามุนาฟิกเนี่ยมีอยู่สองประเภทคือหนึ่งมุนาฟิกอิอติกอดีก็คือคนที่ มีหลักการศรัทธาที่ที่เป็นมุนาฟิกก็คือในใจเนี่ยไม่ชอบอิสลาม นะแล้วก็เปิดเผยความเป็นอิสลามออกมาหมายความว่าในใจของเขาไม่ไม่เขาไม่ไม่ชอบอิสลามปฏิเสธอิสลามแต่ว่าอยู่ในแวดวงคนอิสลามเขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นมุสลิมด้วย ซึ่งมุนาฟิกเนี่ยจะจะมีอยู่ในในดินแดนที่เป็นเป็นอาณาจักรอิสลาม เพราะอะไรเกิดขึ้นมาจากความกลัวกลัวว่าเวลาประกาศว่าเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลัวว่าประกาศว่าเป็นกาเฟรแล้วเนี่ยเขาจะอยู่กับคุยกับบรรดามุสลิมไม่ได้เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยคือคนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกิลอัสฟัลิมินันนาร์แท้จริงบรรดาคนมุนาฟิกเนี่ยอยู่ในนรกชั้นชั้นต่ำสุด นะฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเราจะเอาคำว่ามุนาฟิกเนี่ยไปให้กับไปให้กับทุกคนนะพี่น้องอันนี้คือสิ่งที่เราเราเรา เราเห็นหลายๆคนนะฮะพอเวลาที่พูดบอกว่าคนคนที่อยู่ในมีคุณลักษณะมุนาฟิกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษเนี่ยว่าอิซาฮัดดะซะกะซาบวะอิซาตุมินะคอนวะอิซาวะดะอัคลัฟเวลาที่พูดแล้วก็โกหกเวลาที่รักษาอามานะห์แล้วก็ไม่รักษาอามานะห์พอเวลาบางคนเนี่ยเจอเจอคนที่ทำแบบนี้เนี่ยแล้วก็บอกว่า ไอ้นี่มุนาฟิก แล้วก็ยกหลักฐานด้วยนะอาจารย์บอกว่าอยู่ในนรกชั้นชั้นต่ำสุดอันนี้คืออันตรายของการที่เราทำความเข้าใจกับหลักฐานให้กับตัวเองนะแล้วก็บอกว่าไอ้นี่เป็นมุนาฟิกแล้ว พูดแล้วก็โกหก ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูทำความเข้าใจนะอันนั้นเรียกว่ามุนาฟิกอามาลี เรียกว่านิฟากทางด้านการปฏิบัติ ซึ่งคนที่มีแบบนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนะพี่น้องทำความเข้าใจกับหะดีษบทนี้ก่อนเลยว่าบรรดานักวิชาการเนี่ยได้บอกว่าใครที่คือถ้าหากว่านิสัยแบบนี้เนี่ยไม่ใช่กมลสันดานของเขานะ คือไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่เวลาพูดแล้วโกหกอยู่ตลอดอะ เราจะว่าเขามุนาฟิกไม่ได้ อันนี้มุนาฟิกอามาลีนะฮะไม่ใช่มุนาฟิกที่เป็นคนที่ตกศาสนานะ เพราะฉะนั้นคนที่บางครั้งบางครั้งเขาอาจจะ อาจจะคือจำเป็นนะนะจำเป็นที่จะต้องโกหกในซึ่งเขาไม่เคยไม่เขาไม่ได้ไม่ได้เคยโกหกเลย อาจจะแปลว่าจำเป็นยอมบาปสักครั้งหนึ่ง อันนี้เราจะบอกเขาว่าเป็นคนเป็นคนมุนาฟิกไม่ได้เพราะมันมันมันคนที่จะมีคุณลักษณะแบบนี้เนี่ยคือคนที่มีเป็นเป็นอุปนิสัยของเขาเลยเป็นกมลสันดานของเขาเลยแต่ในหะดีษบทนี้เนี่ยท่านนบีกล่าวถึงมุนาฟิกอิอ์ติกอดีคือคนที่ในใจรังเกียจอิสลาม นะ ท่านนบีได้เปรียบเปรียบคนกลุ่มนี้เนี่ย มุนาฟิกที่อ่านกุรอานเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับรอยฮานะ นะ รอยฮานะก็คือคือคือต้นอะไรฮะโหระพานะอาจารย์โหระพาริฮาตอยยิบกลิ่นเนี่ยดีโหระพาเนี่ยกลิ่นเนี่ยดีนะแต่ลองกินเข้าไป
โหระพา
กินเข้าไปนี่ รสชาติรสชาติขม นะอันนี้คือมุนาฟิกที่มาอ่านกุรอานส่วนมุนาฟิกที่ไม่ยอมอ่านกุรอานนะมาซะลุนมุนาฟิกอัลลซีลายักรออุลกุรอานกะมะซะลิลฮันซอละ ส่วนมุนาฟิกที่ไม่ยอมอ่านกุรอานเนี่ยก็เหมือนกับ เหมือนกับอะไรฮันซอละเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ไลซะละฮารีฮวะตะมุฮามุร กลิ่นก็ไม่มีแถม รสชาติก็ยัง ยังขมอีกอันนี้คือหนึ่งในหนึ่งในหะดีษหลายๆบทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวถึงคนที่คนที่เอาใจใส่กุรอานเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะ บางครั้งเราอาจจะไม่ใช่คนที่ มีมีเวลาในการอ่านกุรอานทั้งวันมีเวลาในการท่องจำกุรอานเราก็เป็นคนที่ส่งเสริมในการท่องจำกุรอานนะพี่น้องดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัดดาลุอะลัลค็อยรกะฟาอิลิ หะดีษนี้เนี่ยถือเป็นเป็นอะไรฮะเป็นผลกำไรที่เราเราเราน่าจะน่าจะฉวยโอกาสได้อย่างดีเลยนะว่าคนที่ท่านนบีได้บอกว่าคนที่ส่งเสริมสิ่งที่ดีๆเนี่ย เหมือนกับคนที่ทำนั่นแหละหมายความว่าผลบุญเนี่ยได้เหมือนกับคนที่ทำนั่นแหละครับอาจารย์
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ท่านผู้ชมครับเช้านี้เราได้มา ฟังเรื่องของคุณค่าของ การอ่านอัลกุรอานนะครับถ้าท่านฟังแล้วจับให้ดีก็คือว่า ทั้งผู้ศรัทธา กับไม่ใช่ผู้ศรัทธาเนี่ย มีลักษณะที่บอกว่านบีก็ยังให้ความสำคัญ นะครับแล้วก็ถ้าจะบอกว่าลูกฮันซอละนะผมไม่รู้แปลผิดป่ะผมไปเรียกเป็นลูกเขาเรียกลูกลูก เอ่อลูกเหม็น
อืม
มันโตกว่าลูกมะเขือ เล็กกว่าลูกแตงโมนะ ที่มันจะขึ้นเหมือนกระทกรกอยู่ตาม ตามถ้าเป็นทะเลทรายก็คือจะไม่มีซึ่ง ความหอมของมันเลย แล้วก็ถ้าพูดถึงใบโหระพาเนี่ยบ้านเราเอามากินใส่แกงเผ็ด ผัดพริก กินกับลาบน้ำตกใช่ไหม ผมไปมะดีนะห์ครั้งแรกแล้วก็ไปกินมื้อแรกที่ทำกับข้าวไทยก็คือเอาใบโหระพาใส่หม้อเนี่ย ต้องทิ้งทั้งหม้อ รสชาติของเขากับของเรา
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับที่บอกว่าใบโหระพาตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้บอกไว้เนี่ย มันขมนะบ้านเราฟังแล้วบอกขมเขมอะไรก็เห็นกินอยู่นะครับแต่ทางตะวันออกกลางเนี่ยในซาอุดีเองเนี่ยเราต้องทิ้งเลยนะครับก็นี่คือความรู้นะครับก็เป็นการกระตุ้นและก็เป็นการส่งเสริมกันกับเรื่องของ การให้ความสำคัญกับการอ่านแล้วก็ท่านอาจารย์ชูโกตได้จบตรงที่บอกว่าถ้าเราทำไม่ได้หรือเราอ่านได้แต่ไม่มากหรือเราท่องจำไม่ได้ เราทำไงที่จะเป็นผู้ที่ชี้นำเราเป็นผู้ที่จะแนะนำหรือเป็นผู้ที่สนับสนุนอันนี้แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นะครับในช่วงเช้ารอบแรกนะครับหรือใน ตอนแรกนะครับเราก็ได้ฟังคุณค่าเดี๋ยวในช่วงสองเราจะมาคุยกันว่าแล้วอาจารย์อับดุลชะโกตเนี่ย เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทแต่กลับมามีความสุขกับการสอนหนังสือแล้วโดยเฉพาะสอนกุรอานเนี่ยท่านมีแนวทางและวิธีทางอย่างไรนะครับพักสักครู่นะครับ
بسم الله. بسم الله.